สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ที่ ฮอลแลนด์มีลมนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ วันนี้ออกมา ถ่ายวิว ข้างนอกของหมู่บ้าน ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ เป็นวิวที่สวยงามมาก เห็นไหมคะ ลมอาจจะแรง ท้องฟ้า ไม่ชัด เห็นไหมคะ ที่ตรงนี้คือ สัตว์ทุกชนิดเขาจะมาปล่อยไว้นะคะ เป็น ควายก็มี ก็มี มีหลายชนิดนะคะ ที่ตรงนี้เขาก็จะมีที่ ระบายน้ำ ให้น้ำสะอาดกับ พื้นที่ เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ย สัตว์ทุกชนิดจะได้ มีน้ำดื่มแล้วก็มีที่เล่น น้ำจะได้สะอาด นี่คือบรรยากาศ ข้างนอกติดกับทะเลนะคะ ถึงมีลม แต่ในเมืองก็ อาจจะไม่ค่อยมีลม ลมแรงนะคะ แต่ช่วง 10 โมงกว่าๆ ท้องฟ้า คือบรรยากาศด้านนอกนะคะ โซนนู้นคือ หมู่บ้านนะคะ นี่คือนอกหมู่บ้านแท้ๆเลยค่ะ แล้วก็ที่ฝั่งนี้ก็จะมี ที่ ห่าน วัว แทบ สัตว์ทุกชนิดนะคะเขาจะมาปล่อยไว้ที่ตรงนี้คือกินตรงนี้นอนตรงนี้นะคะ หญ้ากำลังสวยค่ะ หญ้ากำลังแห้ง ลมใช้ได้นะคะเนี่ย ใช้ได้ มาเล่นตรงนี้เป็นที่ ของ คนใดคนหนึ่งคือเป็นของหลวง แล้วก็หลวงก็จะดูแลตลอด เรื่อง น้ำ เรื่องอาหารสัตว์เป็นบางชนิดถ้าหน้าหนาวเขาก็จะมีคนมาดูแลให้ หญ้าให้อะไรสัตว์ พวกม้า แล้วก็พวกวัวแล้วก็เป็นควายด้วยมีด้วยนะคะ จะอยู่โซนนี้ แล้วก็หน้าหนาวเนี่ยเขาจะไม่ได้เข้าบ้านนะคะเขาก็จะหากินตามนี้ แล้วก็จะมีคนมาคอยเอา หญ้าอัดแห้งมาให้ เนี่ย บรรยากาศที่ สวยงามมาก แล้วก็ มองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลใหญ่นะคะ เป็นทะเลใหญ่ นี่ก็คือบรรยากาศ รอบ สวนที่ เราอยู่ กล้องอาจจะไกลตรงจุดนั้นจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นสะพานนะคะ สะพานยาวประมาณสัก 15-20 กิโลนะคะ สะพานยาวมากเป็นอะไรที่สวยงาม ไม่ว่าที่ตรงไหนนะคะ จะมีดอกไม้ป่าทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นเห็นไหมคะ เนี่ย คล้ายๆกับดอกคะน้าหรือว่าดอกอะไรนะคะเพื่อนๆเนี่ยไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าดอกเขาสวยงามดอกสีเหลือง เหมาะกับวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะคะวันจันทร์คือสีเหลืองคือ ที่ทุกคนคือ ส่งสติกเกอร์อะไรวันจันทร์อย่างโน้นอย่างนี้ให้ความคิดถึงความห่วงใย ก็เป็น การ์ดสีเหลือง สวยงามมากนะคะเห็นไหมคะ แม้แต่เขาตัดหญ้าเขาก็ยัง เราเว้นไว้ที่ตรงนี้นะคะเพื่อจะให้แบบว่าเป็นสีสันโอ้โหลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ ก็ เป็นบรรยากาศที่สวยงาม เป็นบรรยากาศที่ เย็นสบาย ก็ นี่แหละคือ ถ้าจะมีฝนมีลมมันก็จะแรงไปนิดนึงแต่เราก็ โอเคนะคะวันนี้มีแดดไม่ถึงกับว่าหนาวนะคะ วันนี้มีแดดไม่ถึงกับว่าหนาวนะคะ เนี่ย แล้วก็จะออก ปั่นจักรยาน เล่นดูชมวิว ตามประสานะคะ ก็ สามารถ ปั่นจักรยาน เล่นๆได้เดินเล่นๆได้นะคะ ก็เอาวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆชมนะคะ วิวสวยมาก